โอ้ ดูแสงแดดที่มันส่องลงมา เปรี้ยงๆเลย เพราะว่าตอนนี้ด้านบน ไม่มีหลังคาแล้ว มดแดงมดแดงไปอยู่ไหน เดี๋ยวเรามาสำรวจมดแดงกันด้วยโอ้โห เดี๋ยวไปดูครับ ลักษณะสวนยางนะที่ผมเนี่ยได้ออกแบบเอาไว้ เพื่อรับมือกับหน้าแล้งนะครับแล้วก็ สำรวจมดแดงด้วยนะ นี่ต้องเป็นปีที่แล้วนะ มดแดงเนี่ยก็จะเริ่ม มันมันลงมาจากต้นยางอะนะครับลงมาจากต้นยางแล้ว แล้วก็มาหาพื้นที่ ในบริเวณต่างๆนะครับ แต่ปีนี้ไม่รู้จะมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูครับ ถ้าเป็นสองห้าหนึ่งนะครับแถวบ้านผมเนี่ย ก็ยังมีนะใบ แต่ก็เริ่ม ร่วงหล่นแล้วล่ะครับ แต่นี่ หกร้อยครับ นะ ทีมหกร้อยกับทีมสามพันหนึ่ง ไปแล้วครับนะ <laughs> ไปสักพักแล้วล่ะครับ ใบเขานะร่วงไปแล้ว แต่พี่น้องครับ ถ้าหากว่าด้านล่าง นี่ของผมเห็นไหม นี่ไงความพร้อมความพร้อม <laughs> เตรียมรับมือหน้าแล้งนะครับ ก็คือพวกหญ้าพวกนี้ครับ มันสามารถที่จะ ปกป้อง ความร้อน บนผิว ผิวแผ่นดิน ผิวพื้นดินนะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็นี่ โล่ โล่อีกชั้นหนึ่งนะที่มันสูงขึ้นไปนะ ก็คือต้นกล้วยป่า กล้วยเตือนนะครับ มันกรองแสงกรองแสงชั้นหนึ่งนะแล้วพอลงมาเบื้องล่างก็ จะมีหญ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอ้ มันแย่มากเลยครับ เมื่อก่อนที่ต้นไม้ต้นนี้ มันจะมีรังมดแดงขนาดใหญ่ นะครับ มาทำรังอยู่ สองรังนะ ปีนี้ยังไม่มีวี่แววนะครับ นี่คือต้น สอมครับ โอ้แย่เลยครับ ต้นสอมของเราปีนี้ มดแดงยังไม่มานะครับ นี่นี่ต้นสอมครับต้นสอม ต้นสอม ให้ดูให้ดูโคนนิดนึงนะโคน ผิวโคนต้นสอมครับ มีลักษณะเป็นเช่นนี้ครับ เป็นผิว ผิวกลุกกลักฮ่า เสียดายครับนะไม่รู้ไม่รู้ว่ายังไม่มา หรือว่า มันจะไม่มาแล้ว นะ เมื่อก่อนมี หลายรังเลยนะประมาณสองรังใหญ่นะครับ ที่ต้นสอมต้นเนี้ย เฮ้ปีนี้มันหายไปไหน โอ้ แต่ไม่เป็นไรยังพอมีเวลานะครับ มันอาจจะยังไม่ทันมา <laughs> เราก็ต้องรอไปก่อนครับ เจ้ามดแดง แล้วเดินไปดูเดินไปดูแนว แนวแนวป่าแนวแนวริมสวนยางด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเว้นหญ้านะอย่างที่ผมบอกนะ พี่น้องดูด้านบนครับ นี่โล่งเลยโอ้โห กว่าที่ยอดยางใบยางจะจะกลับมานะ ก็ยังใช้เวลาอีก เป็นเดือนเดือนนะครับนะ นี่ ลองคิดดูถ้าหากด้านล่างนี้มันมันโล่งแบบนะ มันก็จะเป็นเป็นใบยางอย่างเงี้ยเป็นใบยางอย่างเงี้ย น่ากลัวนะ และแสงแดด แสงแดดสาดลงมาทุกวันทุกวันทุกวันนะ โอ้โหนะน่ากลัวไหมครับ ความร้อนน่ากลัวนะความร้อน อันนี้เห็นไหมหญ้ามันได้ช่วย ช่วยปกคลุมอยู่นะครับ อันนี้เป็นฝั่งยาง ยางอ่อนนะครับที่ผมเคยบอกกับพี่น้องว่าผมไปหาต้นไม้มาปลูกนะครับนะ เพราะว่า หลังจากที่เราฟูมฟัก ต้นยางของเรานะเมื่อเมื่อครั้งที่ต้นยางเราเล็กๆเรามีการไถบ้างการจีดบ้างเนี่ยต้นไม้มันเลยหมดครับ ต้นไม้ที่เคยเป็นต้นไม้ดั้งเดิมหมดครับ แต่อันมาดูตังนี้หน่อยครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นยาง เป็นซีกที่เป็นยาง อายุที่แก่กว่าฝั่งทางโน้นนะครับนะเป็นยางยี่ห้อหกร้อยครับ สายพันธุ์ดี <laughs> เนี่ย ดีบ้างไม่ดีบ้างปนปนกันไปครับ นี่ครับเห็นไหม อันนี้สิบ สิบกว่าจะยี่สิบปีแล้วนะอันนี้ จะยี่สิบปีแล้ว คือปลูกตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะแปลงนี้ปีห้าศูนย์ จนมาถึงวันนี้กี่ปีครับเดี๋ยวนับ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 ครับต้องพักเบรกนะ ไปนับก่อนครับ <laughs> ตกภาษาไทยพี่น้องครับโอ้ เลยคิดเลขไม่ค่อยถูก <laughs> สิบแปดปีสิครับ ใกล้จะยี่สิบปีเลยไหม ผมเว้น พวกกล้วยป่าไว้พวกนี้ครับ เว้นไว้เลยนะครับนะ ยางหกร้อยเนี่ยร่องร่องแสงก็จะเยอะกว่าพวกสองห้าหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู ที่สองห้าหนึ่งนะผมปลูกสองห้าหนึ่งที่เป็นยางอ่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้อันนี้ร่องแสงมันเยอะมันเลย หญ้าพวกหญ้าพวกนี้มันก็ยังขึ้นนะยังขึ้นสบายเลยนะครับ แล้วผมก็เว้นต้นไม้เป็นเป็นระยะระยะ นี่ อันนี้ต้นเนียง โอ้โหเนี่ย เมื่อก่อนพี่น้องครับ มดแดงเนี่ยมาอยู่เต็มไปหมดครับ แต่มันเอาไม่ถึงไงมันสูงนะครับนะ ปีนี้ยังไม่มาเป็นไงวะมดแดงปีนี้ <laughs> มันหายไปไหนครับ ปีนี้ หรือมันยังไม่มา อันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห เจอแล้วเจอแล้วมดแดงเจอแล้วโอ้โห เอ๊ะ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง มดแดงครับมดแดง ครับโอ้ย มาอยู่นี่เจอแล้วรังหนึ่งโอ้โห นี่นี่นี่อันนี้ต้นอะไร มันเป็นต้น ต้นอะไรต้นจริง ต้นจริงนะ หรือเปล่า <laughs> มันอยู่ในในวงตระกูลของพวกต้นนา ต้นอะไรอะต้นต้นปนนะครับ พวกต้นปนต้น อะไรอย่างเนี้ยครับ <laughs> มันเป็นไม้ในวงเดียวกันนะกับพวกต้นปนต้นปออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆมดแดงมาอยู่แล้วครับ นี่ ได้แล้วรังนึง รังกระติดเดียวได้ แต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งครับพี่น้องครับ นะพี่น้องดูต้นนี้ครับ ใบใบนี้ก็ใหญ่โตเลยนะครับ นี่แต่มดแดงไม่เคยทำรังนะที่ใบเจ้าพวกเนี้ยมันแปลกมากครับ นะ ไม่รู้เป็นไงทั้งๆที่ ใบก็โตโตนะ ได้สักใบเนี่ยโอ้โหรังใหญ่เลย แต่มันมีความคายครับใบมัน อาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าครับที่มดแดงมันไม่ชอบอยู่นะ มันมีความคายครับ นี่คือต้นปอจงนะนะ ต้นปอจงครับ ใบเป็นกำมะหยี่เลยนะตั้งตั้งด้านหน้าด้านหลังนะ ใบโตมากนะครับ เฮ้ย มดแดงบอก ไม่อยาก จะตำรัง หรือเปล่านะครับ ต้นปอจงครับ ผมเว้นไว้นะเว้นไว้อันนี้เว้นไว้ เนื่องจากเป็นไม้ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ นี่นับเลยนับเลยเห็นเปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่านี่นี่หนึ่งรังแล้วนะเห็นไหมนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ด เจ็ดแปดนะตั้งรังเล็กรังใหญ่นะ ถ้าเป็นรังใหญ่ที่ขนาดพอใช้ได้เนี่ยที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้คือสามรังนะครับ นะสามรังโน่นๆอยู่อยู่ตรงนั้นรังนึงนะฮะ นี่คือต้น มะเดื่อ นี่ มะเดื่อชิ่งมะเดื่อชิ่ง นะมะเดื่อชิ่งครับพี่น้องมะเดื่อชิ่ง ผมเคยพิสูจน์นะก็บอกมะเดื่อไม่ค่อยดีมีแมงหวี่อยู่ข้างใน <laughs> ผมเคยพิสูจน์นะพี่น้องนะ ลูกที่มันกำลังจะสุกนะผมลองแกะดูครับ ปรากฏว่ามันมีแมงหวี่จริงๆด้วยครับ <laughs> คิดว่ามันเป็นแค่คำ พังเปยเห็นไหม <laughs> ที่แท้มันมีแมงหวี่ครับ นี่คือมะเดื่อจิ้งพี่น้องครับ เป็นต้นไม้ที่มดแดงเนี่ยชอบมาทำรังอยู่ มากที่สุดนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใบของเขา ที่มันมีความหนานะ หนานะครับ แล้วก็มีความ ลื่นๆ คือคือมันไม่มีขน มันไม่มีขนที่ใบมันนะครับ มดแดงชอบนะ เอ๊ะ ได้แล้วได้แล้วเจอแล้วนะ อ่าฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูไข่มันนะครับ วิธีสังเกตนะไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะ เขาบอกให้ดูรังมันถ้ารังมันห้อยๆนะดูดูเหมือนว่ารังมันหนักๆก็บอก ไข่มันจะเต็มแล้วจะใหญ่แล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นไข่พวกอะไรไก่ ไก่ไก่เล็กๆไก่สาร อ่าฮะเจอแล้วโอ้ยเว้นเว้นต้นมะเดื่อไว้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยพี่น้องครับ เว้นไว้ครับ สุดยอด ต้นนี้คือไม่รู้ต้นอะไร <laughs> ไม่รู้จักนะครับ แต่ผมจำได้นะตอนสมัยเด็กๆนะครับ เอายอดมันเนี่ยยอดยอดยอดอย่างเนี้ย แล้วเอามาแต่อะไร คือมันจะมีบทกลอนอยู่นะก็บอก อะไรแล้วลืม บอก หมาแดงหมาดำอะไรสักอย่างนะครับนะ แล้วมันก็มี มีแมลงนะตัวสีแดงๆดำๆเนี่ยวิ่งออกมาจาก จากที่มันซ่อนตัวอยู่ ใต้กลีบใบครับพี่น้องครับ นะ <laughs> ตื่นเต้นกันมากไงตอนสมัยเด็กๆนะครับนะ <laughs> ที่ยอดไอ้เจ้านี่แหละ นี่นี่ดูดูดูโปมัน เนี่ยถ้าได้ไปปลูกแล้วแล้ว อาตำตำแกล้ ด้านล่างเนี่ยโอ้นอนสบายเลยนะ แต่ต้องตกแต่งนะตกตกแต่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูเข้าไปดูนะมัน แต่อันนี้มันมันไม่ได้ตกแต่งนะครับ ไม่ได้ตกแต่ง แต่เราได้ตกแต่งเนี่ยมันก็จะดูสวยครับ ปล่อยให้มันสูงขึ้นไปสักนิดนะ แล้วเราก็เข้าไปนั่ง อ่าด้านใต้อย่างนี้ครับ มีเก้าอี้นะเก้าอี้ที่ผมเป็นเก้าอี้แคมปิ้ง ผมมานั่ง นะ หรือนอนสบายนะตอนวันเที่ยงๆนะครับ แล้วงูเขียวมันก็พันอยู่ <laughs> เนี่ยครับ ไม่รู้ต้นอะไรนะครับ แต่มันก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วด้วยนะถ้าเราไม่อนุรักษ์มัน มันไอ้เจ้าพวกเนี้ยมัน ไม่ได้เป็นไม้เศรษฐกิจแต่อย่างใดนะ มันอาจจะเป็นไม้ที่ ที่เว้นไว้ดูสวยงามเฉยๆนะครับ เดินทางกันต่อครับอันนี้อันนี้ขอบแดนสุดแล้ว ที่จริง ที่จริงขอบแดนสุดนะครับ ผมเนี่ยก็เว้นต้นไม้เยอะนะ ปลูกปลูกเป็นแนวแดนนะครับ แต่ไม่อยากจะแนะนำ <laughs> แนวแดนนะครับ เดี๋ยวมันเกิดมีปัญหากับ กับควายตรงข้ามนะอาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะ จริงผมก็มีต้นจวง ก็มีคลิปอยู่นะครับที่ผม เดินถ่ายต้นจวง ที่เราปลูกไว้ ตามแนวต่างๆนะครับตามแนวแดนนะ แต่แต่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นเป็นญาติกันครับเป็นเป็นเป็นญาติเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่แต่ผมก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ความเป็นพี่น้องแล้วไปลุกล้ำแดนก็นะคือมันอยู่ในที่ปกตินั่นแหละนะครับ <laughs> มันอยู่ในในในที่ที่เว้นระยะไว้ดีนั่นแหละนะครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนบ้าน ที่ไม่ค่อยเข้าใจกันอาจจะพูดกันเยอะหน่อย <laughs> นะ มันล่อไปไม่ได้ พอล่อแล้วมีมีปัญหาโอ้ นี่ คือในสวนยาง ที่อยู่ทางฝั่งของ ทิศ ตะวันตกนะครับ เป็นสองงานหนึ่งครับ สองงานหนึ่ง ก่อนหน้านี้ใบก็จะเต็มทึบมากเลยนะครับ นี่นี่นี่โอ้ยกำลังออกดอกนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวดอกดอกดอก เห็นไหมเห็นไหม ออกดอก ออกดอกชูช่อ นี่ดอกมันอยู่ใต้ใบ <laughs> เวลาจะตาย ถ่ายยากนะต้องเสยขึ้นไปเสยกล้องขึ้นไปเนี่ยนี่ แต่มองไม่เห็นอีก นะครับ ที่มันอยู่ต่ำๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ดอก เขาเรียกดอก ถ้าเป็นบ้านผมเรียกดอกแป้งบูดนะ กลิ่นมันเหมือนแป้งบูดครับพี่น้องครับ หรือหลายคนอาจจะเรียกว่า ต้นโมกนะครับนะต้นโมกต้นโมกป่านะโมกป่านะ แต่ผมเนี่ยเรียกต้นแป้งบูดนะครับพี่น้อง โอ้โหมดแดงมาอยู่ด้วย มดแดงมาอยู่ด้วยแต่ว่ารังไม่ใหญ่นะรังไม่ใหญ่ เป็นที่พักพิงอาศัยนะครับ ของเจ้ามดแดง เอ้ย อย่างที่บอกครับพี่น้องครับ เมื่อก่อนโซนนี้มันเป็นโซนที่เป็นยางสองอันหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีใบร่มทึบมากนะครับ หญ้าเนี่ยก็ ไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่ไม่ได้รับแสงบางชนิด ก็ล้มตายลงนะถึงแม้ว่าจะเป็นต้นใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าขนาดหญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะ นี่คือต้นปอจงเหมือนกันครับ ก็ได้ตายลงเนี่ยในในช่วงที่ ใบของสองห้าหนึ่งเขาเขาหนาแน่นนะครับ แต่พวกนี้ต้นนะ <laughs> อันนี้อันเบล เบลเบลเบล เขาเรียกเบลขนครับ พวกนี้ต้นทายาทนะพี่น้องครับ ขนาดเจอยาฉีดหญ้ายังไม่ตายนะ ที่สวนอื่นนะผมเห็นก็ฉีดนะส่วนผมไม่ฉีดครับ นี่คือต้น ปอจงนะ ตายดิกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ปอจงตอนนี้ตายเลย มัน มันหลอมกืนขึ้นวาเลย นะ โอ้ ต้นนี้ก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ก็คือเป็น เป็นไม้แดนใต้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันอยู่ในร่มมากเกินไปนะมันอยู่แถวเดียวกันกับกับต้นปอจงเมื่อกี้ครับ นี่คือต้นตัง อ่า มัน ก็บอกเป็นไม้ที่มันมียางของมันน่ะ มีความกันนะครับ แต่ไงมันไม่รู้แมงอะไร มันใจโกนอยู่บ่อยๆครับตอนที่มันตอนต้นประมาณเนี้ย ไม่รอดครับนะ ก็ตายไป ในช่วงที่ใบสองห้าหนึ่งเขาทึบแสงอย่างมากนะครับ ต้นตังครับ แต่เดี๋ยวมันยังมีอยู่อีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูต้นตังอีกต้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ขนาดต้นนะสัก ต้นสักตองพี่น้องครับ แกละกลิงเลยต้นนี้นะเพราะว่ามันอยู่ที่ไม่ได้รับแสงนะครับ เรียบร้อยครับ ต้นตังตาย มาเลยต้นตังต้นตัง นะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ดีหน่อยครับ รอดนะ <laughs> อีกต้นหนึ่งไม่รอดนะครับ แต่ไม่รู้จะรอดแรงไหมนะ ปีนี้ได้ข่าวว่าแรงเยอะแรงกันเยอะ ไม่รู้ จะแรงแค่ไหนนะครับ แต่ต้นนี้รอดแล้ว ต้นตังครับ ก็บอกเป็นไม้ ที่มันมี มียางที่มันกันนะครับนะเขาเขาว่าอย่างนั้น แต่ผมเห็นตอนต้นเล็กๆนะมีพี่น้องคนหนึ่งนะคอมเมนต์ผมมาบอก มันมียางกันยังไง เห็น มันโดนอะไรโดนแมงอะไรสักอย่างมาใจ <laughs> เออนะมันก็น่าแปลกนะครับ ผมก็เห็นนะมันมีร่องรอยของโดนโดนโดนแมงอะไรสักอย่างใจ ไม่รู้มันใจไปทำอะไร ถ้าหากว่ายางมันกันจริงนะ มันก็คงจะทำอะไรแมงพวกนั้นไม่ได้ แต่แต่ถ้าถูกผิวหนังเราเนี่ยมันกันครับ เขาเรียกต้นตังนะครับนะ เอาละครับ และนี่ก็คือ การเดินมาสำรวจ สวนยางที่กำลังจะเข้าสู่ หน้าแล้งเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ช่วงยางผลัดใบพี่น้องครับ ก็มาหามดแดงด้วย ก็มีอยู่ ก็หลายรังอยู่นะครับแต่มันรังไม่ค่อยใหญ่นะ ก็ต้นต้นไม้ก็ ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเว้นเป็นพวกหญ้าอย่างนี้ครับ อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าเรา อยากจะเว้นหญ้าในช่วงหน้าแล้งนะครับ เราอาจจะต้องตกแต่งหญ้ามาก่อน มาก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าหากว่ามันมันรก เกินไปเนี่ยมันก็อาจจะดู ไม่ค่อยดีนะ <laughs> แต่ถ้ามันเตียนแววเกินไปนะมันก็เสี่ยงหลายอย่างนะครับนะ เพราะฉะนั้น ตกแต่งหญ้าไว้นะมัน มันเขียวๆอยู่อย่างนี้ครับ อ่าฮะมันก็อาจจะป้องกันได้หลายอย่างนะป้องกันทั้ง การระเหิดระเหยของน้ำ ของน้ำในดินความชื้น แล้วก็ป้องกันไฟได้ด้วยนะครับนะ แต่ก็ต้องเข้ามาเดิน เขาเรียกว่ามาสังเกตการอยู่บ่อยๆแหละครับนะในแนวที่มันเกิดไฟไหม้บ่อยๆครับนะ แต่บ้านผมเนี่ยไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมี เรื่องของไฟไหม้นะครับ มีน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งทางจังหวัดอื่นเนี่ยไม่ก็ไม่แน่นะครับ แต่ปีนี้ก็บอกแล้วห้ามจุดไฟนะ <laughs> เอาละครับพี่น้องครับก่อนจากกันคลิปนี้ก็ขอฝาก หมวกครับหมวกหมวก <laughs> โอ้จริงๆ หมวกใบนี้ผมใส่มา ตั้งแต่แรกๆเริ่มทำ YouTube เลยนะครับ มันเป็นหมวกก็เรียกหมวกปีกนะทรงของทหารพรานนะครับซึ่งมันมีหลายหลายแบบหลายรูปทรงนะครับ อ่าเขาเรียกหมวกหมวกเดินป่านะ แน่นอนครับ นี่คือทรงของหมวกทหารพรานนะครับนะ แต่ก็ดูเก่าแล้ว <laughs> เพราะว่าผมใช้มานานมากแล้วนะครับ ใส่ไว้บังแดดเดินป่านะถือว่าเท่นะครับ อ่ะแต่ทรงทรงแบบนี้ครับมันเป็นทรง ของทหารพรานนะครับนะ อ่ะถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจอยากจะได้หมวกทรงทหารพรานนะ ก็สามารถกดไปทางตะกร้าที่ผมปักได้นะครับพี่น้องครับและนี่ก็คือเรื่องราวของการ เป็นคลิปควันหลงเหตุการณ์ในการเข้ามาเดินหาเรื่องราวต่างๆนะ แล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะในคลิป ต่อไป แล้วก็ playlist ต่อไป ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ รับรองสนุกแน่นอน